3 วิธีนะครับที่จะทำให้เรามีความสุขเพิ่มขึ้นนะครับ ผมใช้ TRIAD หรือว่าสามเหลี่ยมนะครับสามเหลี่ยมที่ทำให้คนเรามีความสุขได้เพิ่มขึ้นนะครับ ความสุขตัวแรกเลยนะครับ factor ตัวที่1เลยที่สามารถทำได้อย่างรวดเร็วที่สุด ที่มันจะทำให้เราสามารถปรับอารมณ์จากเชิงลบนะครับ จากอารมณ์เศร้า อารมณ์ ของการที่เราไม่มีความสุขเนี่ยให้กลายเป็นอารมณ์ที่เรามีความสุขได้อย่างรวดเร็วที่สุดเนี่ยคือการใช้ร่างกายของเรานะครับ ร่างกายของเรานะครับเราใช้อะไรได้บ้างนะครับหนึ่งก็คือเรื่องของ Power Posture นะครับเวลาที่เราเคยสังเกตไหมครับเวลาที่เราต้องการความมั่นใจในตนเองนะครับการที่เรายืนท่าซูเปอร์แมนนะครับแบบนี้ครับการที่เรายืนท่าซูเปอร์แมนมันก็จะทำให้เรามีความสุขเพิ่มขึ้นนะครับทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้น เมื่อเทียบกับการที่เราใช้ภาษาของการที่เราห่อตัว การที่เราหดตัวเนี่ย มันคือการที่เรากำลังส่งสัญญาณของอารมณ์เชิงลบอยู่ แต่ถ้าเกิดเรายืดตัวเมื่อไหร่นะครับ เรายืดตัวเมื่อไหร่เนี่ย มันจะทำให้เรา รู้สึกว่าความมั่นใจนะครับ แล้วก็ความสุขเนี่ยครับ อารมณ์เชิงบวกเนี่ยครับ มันก็จะวิ่งเข้ามานะครับ อันนี้ก็คือวิธีง่าย ๆ เลย ที่มันจะทำให้พวกเราสามารถมีความสุขเพิ่มขึ้นได้นะครับ2นะครับก็คือขยับร่างกายนะครับ วิธีที่เร็วที่สุดที่จะทำให้เรามีความสุขได้ก็คือไปวิ่งไปออกกำลังกายนะครับ ไป โยคะไปเต้นแอโรบิกต่างๆเนี่ยครับเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดที่จะทำให้เราสามารถมีความสุขกลับมาได้นะครับ แล้วก็การยืดร่างกายอย่างที่ผมบอกเนาะใช้ภาษาของเรียกว่าภาษายืดตัวนะครับ ภาษายกนะครับ ไม่ใช่ภาษาย้อย ไม่ใช่ภาษาย้อยนะครับ แล้วก็พูดให้เร็วขึ้น ลองหัดพูดให้เร็วขึ้น ลองหัดเดินให้เร็วขึ้นนะครับ มันจะทำให้เรารู้สึกว่ามันมีพลังงานในตัวเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับ มีคำอยู่คำหนึ่งครับที่อยากจะฝากเอาไว้นะครับเขาบอกว่า อารมณ์เศร้าไม่สามารถอยู่ในร่างกายที่เบิกบานได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ เวลาที่เรามีอารมณ์เศร้าเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะเอาอารมณ์เศร้าออกมาได้ยังไงนะครับ เราก็ทำร่างกายของเราให้เป็นอารมณ์เชิงบวก ก็คือการทำ3-4 อย่างนี้นะครับ มันก็จะทำให้อารมณ์ตัวนี้มันออกไปนะครับ เพราะว่าร่างกายของเรามันเบิกบานนะครับ แต่ว่าอารมณ์ของเรามันเศร้า แต่ว่าอารมณ์เศร้าไม่สามารถอยู่ในร่างกายที่เบิกบานได้นะครับ อันนี้ก็คือ เคล็ดลับ ข้อแรกนะครับ ที่ผมจะให้กับทุกๆคนนะครับ ที่จะทำให้เราสามารถอยู่ในสภาวะของการที่เรามีอารมณ์เชิงบวก แล้วก็มีความสุขได้นะครับ2นะครับก็คือการเปลี่ยนโฟกัสนะครับ เปลี่ยนโฟกัสไปที่ไหนนะครับ เราคงเคยได้ยินนะครับ ที่เขาบอกว่า ถ้าเราโฟกัสไปที่ไหนนะครับ พลังงานจะไปอยู่ที่นั่นนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะต้องโฟกัส เราควรจะโฟกัสไปที่ 1 ก็คือที่ปัจจุบันนะครับ ถ้าเกิดวันนี้นะครับเรากำลังอยู่กับอดีตอยู่ เรากำลังอยู่กับอารมณ์เชิงลบในอดีตอยู่ เราไม่สามารถที่จะกลับไปแก้อดีตได้ มันก็เศร้านะครับหรือว่าเรากำลังกังวลกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอยู่ซึ่งมันยังไม่เกิดขึ้นเลยแต่เราไปอยู่กับมันเนี่ยมันก็ทำให้เราไม่สามารถมีความสุขกับสิ่งที่เราอยู่กับปัจจุบันได้นะครับเพราะฉะนั้นอันแรกเลยนะครับโฟกัสกับปัจจุบันนะครับ2นะครับโฟกัสกับสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้แทนที่เราจะไปควบคุม สิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้นะครับผมยกตัวอย่างอย่างเช่นวันนี้นะครับอากาศร้อนมากเลยนะครับแล้วเราก็ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับยังไปยืนตากแดดอยู่เราไม่สามารถที่จะควบคุมแสงแดดได้เราไม่สามารถที่จะสั่งแสงพระอาทิตย์เนี่ยให้ลดความร้อนลงมาได้แต่เราสามารถที่จะเดินหลบพระอาทิตย์นะครับเข้าไปอยู่ ในห้องแอร์ได้เข้าไปอยู่ในหลังคาได้เราควบคุมได้ในสิ่งนั้นเพราะฉะนั้นเราก็โฟกัสนะครับเปลี่ยนจากการที่เราจะไปโฟกัสที่จะทำให้พระอาทิตย์ ลดอุณหภูมิลงเนี่ยครับไปโฟกัสกับการที่เราขยับร่างกายของเราไปอยู่ในห้องแอร์แทนนะครับเพราะเราควบคุมมันได้หรือนะครับอันที่3ก็คือในเรื่องของ E บวก R เท่ากับ O นะครับ E event นะครับคือเหตุการณ์นะครับบวกกับ สิ่งที่เราตอบสนองเท่ากับ outcome ที่มันเกิดขึ้นนะครับ ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นนะครับสมมุติว่ารถติดนะครับคนส่วนใหญ่ที่ทุกข์ทรมานเนี่ยครับเขาก็จะบ่นโทษอ้างนะครับบ่นอะไรครับบ่นว่ารถมันติดครับเราก็เลยมาทำงานสายนะครับโทษเหตุการณ์ต่างๆที่ทำให้เรามาทำงานสายแต่เขาไม่ได้รับผิดชอบกับตัวเองนะครับวิธีที่จะทำให้เราอยู่ได้อย่างมีความสุขที่สุดก็คือเราต้องเปลี่ยนมาเป็นคนที่รับผิดชอบกับตัวเองถ้าเรารู้ว่ารถติดมันจะทำให้เรามาสาย1ชั่วโมงเราก็ตื่นเร็วขึ้น1ชั่วโมงอาบน้ำให้เร็วขึ้นแล้วก็ออกจากบ้านเราให้เร็วขึ้น1ชั่วโมงมันก็จะชดเชยกับการที่รถมันติดนะครับแล้วเราก็จะมาทำงานได้ทันเวลานะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เราสามารถเปลี่ยนโฟกัสแล้วก็จะทำให้ชีวิตเรามีความสุขมากขึ้นแล้วก็ประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับ3นะครับ ประการที่3ที่จะทำให้เราสามารถมีความสุขได้เพิ่มขึ้นก็คือเปลี่ยนภาษาที่เราใช้กับสิ่งต่างๆนะครับแล้วก็เปลี่ยนการให้ความหมายกับสถานการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะครับ ทำอะไรได้บ้างนะครับตรงนี้นะครับเขาบอกว่าคือความคิดต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะครับชีวิตของเราเนี่ยครับคุณภาพในชีวิตของเราเนี่ยมันขึ้นอยู่กับคุณภาพของการที่เราให้ความหมายกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราให้ความหมายที่เป็นเชิงบวกกับเหตุการณ์ต่างๆถึงแม้ว่าเหตุการณ์ต่างๆมันจะเป็นเหตุการณ์ที่แย่เป็นเหตุการณ์ที่เป็นปัญหาของ ที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเราเนี่ยแต่ถ้าเกิดเราให้ความหมายเชิงบวก กับสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันจะทำให้อารมณ์ของเราเนี่ยครับเปลี่ยนเป็นเชิงบวกมากขึ้นผมยกตัวอย่างอย่างเช่นอะไรครับสมมุติว่ามีคนมาขับรถปาดหน้าเรานะครับแล้วเราก็ให้ความหมายอันนั้นเป็นเชิงลบนะเราก็โมโหเขาใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเรา มีคนมาปาดหน้าเราแล้วเราก็ให้ความหมายของคนที่ปาดหน้าว่าเขาคงต้องมีอะไร เขาอาจจะมีธุระจำเป็นอะไรเนาะอาจจะรีบไปโรงพยาบาล อาจจะต้องรีบกลับบ้านนะครับ อาจจะมีพ่อแม่ของเขาป่วยอยู่ เขาก็เลยต้องรีบขับรถปาดหน้าเราไป เราให้ความหมายเชิงบวกแบบนี้มันก็จะทำให้เราเนี่ยครับไม่รู้สึกโกรธกับคนที่เขาขับรถปาดหน้าเรา แต่ถ้าเกิดเราไม่เปลี่ยนความหมายแบบนี้นะครับ โดยที่เราไปให้ความหมายเชิงลบเนี่ยมันก็จะเกิดการทะเลาะกันขึ้น แล้วเราก็จะมีอารมณ์ลบกับเหตุการณ์นั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่จะทำให้เรามีความสุขก็คือการเปลี่ยนการให้ความหมาย การเปลี่ยนคลังคำศัพท์นะครับ เวลาที่เกิดเหตุการณ์ขึ้น เราสามารถเปลี่ยนความหมายยังไงได้บ้างหนึ่งเวลาที่เกิดเหตุการณ์ลองตั้งคำถามนะครับ มันมีอะไรที่เป็นโชคดีที่เกิดจากเหตุการณ์นี้บ้างนะครับ ผมเชื่อว่า มันมีหลาย ๆ อย่างนะครับที่คือโชคดีที่เกิดจากเหตุการณ์นี้ ผมยกตัวอย่างอย่างเช่น สมมุติว่าวันนี้นะครับเราถูกให้ออกจากงานนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ให้ความหมายที่เป็นเชิงบวก เราก็จะเศร้าทุกข์ทรมานแล้วเราก็จะจมดิ่งอยู่กับอารมณ์เชิงลบ แต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนเป็นมาใช้วิธีนี้นะครับ ก็คือลองตั้งคำถามนะครับ เรามีโชคดีอะไรบ้างที่มันน่าจะเกิดจากเหตุการณ์นี้ เราอาจจะได้งานใหม่ที่มันดีกว่างานเก่า ได้เปลี่ยนสังคมที่มันดีมากขึ้น ได้ไปหาบริษัทที่มันมั่นคงมากขึ้น แล้วเราก็มีโอกาสที่จะได้งานที่มันดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือเทคนิคในการเปลี่ยนความหมายให้กับสถานการณ์ต่างๆ หรือว่า คำถามที่2นะครับที่เราสามารถถามกับเหตุการณ์นั้นได้ก็คือ แล้วเราได้เรียนรู้อะไรนะครับจากเหตุการณ์นี้นะครับ อย่างเช่นเราถูกให้ออกจากงานเนี่ยอาจจะต้องมานั่งคิดดูแล้วเฮ้ยมันมีคนอีกตั้งเยอะตั้งแยะทำไมเขาไม่เอาคนอื่นออกแต่ทำไมเขาถึงเอาเราออก เราอาจจะต้องมีอะไรที่เราสามารถปรับปรุงตัวเราเองได้ เพื่อที่เราจะสามารถ ประสบความสำเร็จในงานต่อๆไปของเราได้ ถ้าเกิดเราได้เรียนรู้เหตุการณ์พวกนี้ กลับไปเรียนรู้กับเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์หรือว่าในอดีตของเราได้เนี่ยมันจะสามารถเปลี่ยนอารมณ์เชิงบวกให้เป็นอารมณ์เชิง เปลี่ยนอารมณ์เชิงลบให้เป็นอารมณ์เชิงบวกได้นะครับ แล้วก็3นะครับก็คือคลังคำศัพท์ที่อยู่ในหัวเรานะครับ ลองพูดออกมาลองอัดเทปก็ได้ครับ เวลาที่เราพูดกับตัวเอง เราพูดกับเพื่อน เราพูดกับเหตุการณ์ต่างๆในหนึ่งวันเนี่ยแล้วลองมาดูครับว่ามันมีคำศัพท์ที่เป็นภาษาเชิงบวกสักกี่เปอร์เซ็นต์ มีภาษาเชิงลบสักกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วเราก็มาเอาคำศัพท์ที่เป็นเชิงลบออกไปจากตัวเรานะครับ ฝึกทุกวันทุกวันทุกวัน แล้วเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆหายไปนะครับ อันนี้ก็คือ 3 สิ่งนะครับที่มันจะการันตีว่าพวกเราจะมีความสุขนะครับกับปัจจุบันนะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานะครับ วันนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ